ถ้ากลัวมันติดกันเกินไปก็ขยายมันนิดนึงก็ได้ครับ อ่าอย่างนี้ก็ได้ นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ padding ให้ตัว content นิดหนึ่งไม่ให้เนื้อหามันติดขอบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักนะครับในการวาง layout โดยการใช้ ซี เอส เอส ไม่ใช่ตารางนะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็ float ไปอยู่ด้านซ้ายซะนะครับ หรือบางคนก็จะให้อยู่ด้านขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ว่าจะให้อยู่ข้างไหนนะครับ แล้วก็ set margin นะครับ จากขอบซ้ายหรือว่าขอบขวาก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ float ไปทางไหน นะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะตรง footer นะครับ ให้ใส่ property clear นะครับ เมื่อกี้มัน float ไปทางซ้าย ก็ต้อง clear left นะครับ ก็คือ ต่อไปนี้ ตรง footer นะครับ ตรง footer นะครับ คือด้านล่างนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนที่ เราจะไม่ให้ไหลเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเนื้อหา ถ้าเกิดว่า content มีเนื้อหาน้อยเกินไปนะครับ อย่างเช่นอาจจะมีเนื้อหาอยู่แค่ส่วนนี้ บรรทัดเดียวอย่างเงี้ยครับ footer มันก็จะไหลเข้าไปในนี้ด้วยนะครับ นะเพราะว่าตัวนี้มัน float ไว้นะครับ ถ้าจะป้องกันไม่ให้มันไหลเข้าไปเราก็คือเราต้องเคลียร์ นะครับ ตรงไหนที่จะไม่ให้ไหลเราก็เคลียร์ตรงนั้น นะครับ แต่ตรง